เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชดาสวมพลัน ตอปะตักหุนหัน ถอฐานเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอพุทธเท่าเดินย่อง นอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต